ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พ้อคือเก่าครับ กับผมครับ ดาบรวยนะครับเนาะ มื้อนี้ครับก็มีรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับเนาะ มานำเสนอให้พี่น้องนะ ท่านที่ต้องการหารถใช้งานอยู่นะครับเนาะ เฮาไปเบิ่งมาพร้อมกันครับ นี่เป็นรถคันนี้ครับพี่น้องครับ เป็นรถ isuzu D-Max Cab 4 3.0 VGS นะครับเนาะ ABS นะครับ เฮาไปเบิ่งภายในก่อนครับ อันดับแรก มาดูภายใน ภายในสวยครับพี่น้อง ไม่มีแตกหักนะครับเนาะ ภายในสวยนะครับ แอร์ใช้ได้ แอร์เย็นนะครับเนาะ วิทยุใช้ได้ปกตินะครับ มีเพลงฟังนะครับ สะอาดครับ ภายในพี่น้องครับ สะอาดนะครับเนาะ หลังคาสะอาดครับ นี่ครับ ดูเม็ดอาร์คอยู่ครบครับพี่น้อง รถคันนี้บอกเลยว่าบ่เคยชนนะครับเนาะ คือเก่าครับ รถสวยๆคือเก่า บ่เคยชนนะครับ ดาบรวยได้สรรหามาให้พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ แผงประตูยังสวยนะครับ นะครับ สีสวยนะครับ <laughs> นะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ผมดาบรวยได้สรรหามาให้พี่น้องนะครับ ท่านที่ต้องการหารถใช้งานอยู่นะครับเนาะ แชสซีครับ แชสซียังสวยครับพี่น้อง แชสซีสวยๆอยู่นะครับเนาะ มาดูฝั่งท้าย ท้ายสวยครับ ท้ายเดิมนะครับเนาะ ปึ๊บ นี่ครับ ท้ายเดิมครับ ท้ายฝั่งซ้ายเป็นยังไง ท้ายเดิมครับพี่น้อง น็อตบ่ขยับเนาะครับเนาะ มาเบิ่งลอนกระบะ โอ้ ลอนกระบะยังสวยนะครับ สวยมากครับ ใสๆอยู่ครับ ดูข้างล่างเป็นไงบ้าง ข้างล่างสวยครับพี่น้อง บ่มีสนิมนะครับเนาะ นะครับ ถือว่ารถคันนี้เป็นรถที่สวยอีกคันหนึ่ง ท้ายเดิมนะครับเด้อ บ่เคยชน <laughs> นะครับ ไม่มีชนนะครับเนาะ นะครับ ประตูฝั่งซ้ายหลังนะครับ ก็ยังสวยสะอาดนะครับเนาะ นะครับ ฝั่งซ้ายข้างคนขับ สวยครับพี่น้อง นะครับเบาะยังสะอาดอยู่ครับเนาะ เม็ดอาร์คฝั่งนี้โอ้ เม็ดอาร์คอยู่ครบครับพี่น้อง เดิมนะครับเนาะก็ว่าบ่เคยสน <laughs> นะครับ ต่อไปเฮาไปดู ห้องเครื่องครับ มาเบิ่งห้องเครื่องครับ นี่มาเบิ่งห้องเครื่องพร้อมกันครับ ห้องเครื่องสวยครับมาเบิ่งเพจครับอันดับแรก เพจเดิมนะครับเนาะไม่เคยแกะนะครับห้องเครื่องสวยครับ แก้มฝั่งซ้ายก็เดิมนะครับเนาะ เดิมครับพี่น้องสวยเดิม นะครับ นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเนาะที่เกิดโรงงานยังอยู่นะครับเนาะ นะครับ ต่อไปเรามาฟังเสียงเครื่องครับ มาฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกันนะครับเนาะ จากเครื่องว่าเครื่องที่นิ่มบ่มาดูนี่ก่อนครับ แกะก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นไม้กวาดนะครับเด้อไม้ไฟฟ้านะครับเนาะ ทั้งลมแอร์ทำงานอยู่นะครับ เครื่องเสียงครับ วิทยุ ใช้ได้นะครับเนาะ ใช้ได้ นะครับเขา ฟังสารสตาร์ทเครื่องครับ ติดแล้วครับพี่น้อง โอ้เครื่องนิ่มมากๆครับ เครื่องนิ่มสุดๆระบบ ความเย็นครับแอร์เย็นครับพี่น้อง แอร์เย็นทำความเย็นใช้ได้วิทยุเครื่องเสียงใช้ได้นะครับเนาะ นะครับ โอ้เครื่องนิ่มครับพี่น้อง นิ่มมากๆนะครับเนาะ เครื่องนิ่มห้องเครื่องสวยนะครับเนาะ เครื่องยังสวย นะครับ เครื่องดีครับบ่มีไอครับพี่น้อง เครื่องดี นะครับ สำหรับท่านที่ หาใส่งานอยู่นะครับเนาะ ก็คือเก่าครับรถคันนี้ก็เป็นราคามิตรภาพคือเก่านะครับดาบรวยหามาให้นะครับเนาะในราคาจับต้องได้นะครับ ดาบรวยเปิดราคาไว้ที่ แค่ 248,000 บาทนะครับเด้อ <laughs> 248,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องโอ้รถสวยๆได้รถ4ประตูตัวสูงตัวไฮเรนเดอร์นะครับเนาะ คือเก่าครับเบอร์โทรกะ 0926820537 นะครับเด้อกระผมดาบรวยยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเนาะ ชมรถและทดลองขับ ได้ที่ ข้างสนาม ฟุตบอลช้างอารีนาเมืองบุรีรัมย์นะครับเนาะ ครับ สนามฟุตบอลของท่านเนวินชิดชอบนะครับเนาะ นะครับ ก็ฝากไว้อีกสวยๆอีกคันหนึ่งครับสำหรับท่านที่ หารถ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เลย isuzu d max hi lander 4 ประตู 3.0 vgs นะครับเนาะ นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อฝากรถสวยไปคันหนึ่งสำหรับคลิปนี้ครับกับผม ดาบรวยเนาะครับเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ